บรรยากาศ ค่อนข้างร้อนและก็แห้งแล้งครับพี่น้อง ทางพูนมีเถียงอยู่หลังหนึ่งพี่น้อง เถียงหลังนั่นงามบ่ โซนนี้เป็นโซนของบ้านป่าสนน้อยครับพี่น้อง บ้านป่าสนน้อย ตำบลโพนงามนกบินไปพุ่นละ อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ว่านกเหียงนั้น นกพิราบบ่ <coughs> พุ่นพี่น้องมี สิเป็นคุ้มครับคุ้มน้อยๆก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยครับ กลางทุ่งนาชนบท แบบอีสานอีสาน เก่าๆมุมเก่าๆมองนี่ผมขับรถผ่านมาเมื่อวาน มันงามผมก็เลยกลับรถมาอีกรอบครับ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ทางนี้ครับพี่น้องไปบ้านโนนหุงครับ บ้านโนนหุงตำบลโพนงามเหมือนกันออกไปบ้านนาโดม ส่วนทางนี้ ไปบ้านไปพอสามแยกครับเลี้ยวขวาบ้านประสน เอาสีเลี้ยวซ้ายไปทางพูนไปเบิ่งบรรยากาศทางพูนครับ ขวามือก็เป็นสวนยางพารา มาพอสามแยกตรงรถเลี้ยวขวาไปครับไปบ้านประสน มีร้านค้าน้อยๆอยู่มุมหัวมุมพอดีเลย บรรยากาศแบบชนบทชนบทครับพี่น้อง ร้านค้าขายของชำ ขายน้ำขายหยังทั่วไปครับ นี่ครับพี่น้องงามบ่ครับ บรรยากาศแบบ จังใดจังใดล่ะสิวะ บรรยากาศแบบเก่าๆวิถีเก่าๆโบราณโบราณบ้านเรือนก็ยัง บ่ได้ว่า หลังใหญ่โต พออยู่ได้ครับ อันนั้นบ่ฮู้คือกันผมคิดว่าน่าสิเป็นศาลากลางบ้าน อันนี้น่าสิเป็นป้อม ป้อมปราการหยังสักอย่างครับสมัยแต่ก่อน ตอนนี้น่าสิบ่ใช้งานแล้ว บ้านป่าสนซอยหกเขียนไว้อยู่ครับ บ่มีไผอยู่บ่มีผู้มีคนเลย ทางนี้ก็กำลังถมดิน น่าสิกำลังสิเฮ็ดบ้านครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงหน่อยๆ อากาศก็บ่ค่อยร้อนปานใด เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเริ่มมาแล้ว อันนี้เป็นคอกงัวเขาเจ้า คอกงัวคอกควาย คอกงัวควายบ่ค่อยมีควายส่วนมากสิเป็น อยู่ติดเขื่อนสิรินธรทางบ้าน พู้นบ้านดงเมยบ้านนาโดม หลายบ้านครับเลาะเขื่อนสิรินธรไปทางพู้น เฮ็ดอิหยังน้อนั่น ทางพู้นก็มีบ้านอีกหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้น บ่มีคนอยู่บ่ บรรยากาศแบบชนบทชนบทอีหลีพี่น้อง ถ้าอยู่แต่ว่าทางทางไปทางคอนกรีตเนาะ นี่น่าสิลานมันเขาเจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อนครับ ทางนี้น่าสิออกไปทางบ้าน พู้นแหล้วบ้านนั้นหนองกบหยังพู้นล่ะแนมเบิ่งนี่
จังสิ ยังบ่ฮู้โตอยู่บ่เนี่ยโว้ยเงือดห้ลาย
โอ ยายไปทางตรงไปทางไหนล่ะ
มาเว้าไปทั่วทีบทั่วแดนแท้
ทางนี้ไปไหนครับ
เออไปขายไปสาใหญ่
ฝายไงบ่
โอ้ สาใหญ่พุ่น
ไปไกลเติบอยู่บ่ครับ
มันพิตาสานะมันมีบาทไผล่ะ
โอ้มีแต่สระ
อืม
โอ้บรรยากาศ <laughs> ฟังหมอลำ <laughs> ยายยายเฮ็ดหยังล่ะนั่น
เฮ็ดขายผูกแขน
โอ้เฮ็ดฝ้ายผูกแขน
เฮ็ดขาย สาใหญ่ที่นะหันจะมีเงินคนทั้งผีโจ้
อ๋อ เดี๋ยวไปเบิ่งจักหน่อยกันครับ ขอบคุณครับ โอ้ได้บรรยากาศอีหลียายฟังหมอลำ <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนครับผมเป็นเป็นหวัดแล้วตอนนี้ เป็นหวัดประกอบกับเดินทางพ้อฝุ่นครับพี่น้องฝุ่นแบบนี้ ส่วนมากผมสิมาทางมาทางแบบนี้เนาะมันก็ต้องยอมรับว่าไงมันหลาย โอ้คือเงียบแต่พี่น้อง ไทยได้อยู่บ้านเฮาประเทศไทยเฮาเนาะ เงียบ ไปพู้นทางฝายไปทางสระ ก็เป็นตาเบิ่งเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนครับ ทางนี้ก็มีเถียง กัดบ่น้อบักสองโตนี่ ไป อย่ามาเห่าเด้ โอ้ทางนี้เป็นทางฝาย ฝายคือไม่ใหญ่ว่าอีหลี เป็นสระอิหยังนี่ โอ้สระ พี่น้อง บ้านพี่น้องมีบ่ครับสระแบบนี้เพิ่นเอิ้นสระอิหยังน้อนี่ สระของหมู่บ้านบ่ครับ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเปิดหาปลากันบ่นะเพราะว่า ตรงนี้ก็ยังมีท่อน้ำท่อหยังที่อั่นชาวบ้านต่อต่อน้ำไปใช้อยู่ นี่เขาเจ้าขุดมาดนแล้วมั้งนี่ ปลาน่าสิหลายครับ พุ่นครับพี่น้องเข้าไปซอยที่ผมเข้ามาว่าหั่น เออได้คุยกับพ่อใหญ่เพิ่นแล้ว โอ้ยก็ตาลีโตนน้องเพิ่นเนาะ ทุกครั้งที่ผมไปเลาะในหมู่บ้านชนบทพี่น้องผมก็สิเห็น ในลักษณะนี้ล่ะ คนตกทุกข์ได้ยาก คนบ่เอิ้นว่าคนจั่งใดล่ะ บ่ค่อยสมประกอบปานใดนะพี่น้อง มันสิเป็นการดูถูกเพิ่นอยู่บ่เว้าไปจั่งซี้ขอโทษหลายๆเด้อครับ อันนี้เป็นงัว คอกงัวเขาเจ้าโอ้บรรยากาศดีขนาดเลย ก็เพื่อนำเสนอครับเพื่อ หน่วยงานหรือ ผู้ใจบุญหลายๆนะครับจะได้มาเบิ่งมาแยงมาซอยเหลือเพิ่นเล็กๆน้อยๆ โอ้ย เว้าแล้วก็หดหู่ใจพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่างั้น เดี๋ยวเข้าไปในซอยนี้จักหน่อยครับ บ้านหลังนี้มีคนอยู่บ่มีคนอยู่อันนี้คล้ายๆเถียงบ่เถียงบ่เล้าข้าวนี่ นี่แหละครับชนบทพี่น้องบรรยากาศเงียบเหงา เราพอสิช่วยเหลือไผได้บ่จั่งซี้นะ เราอาจสิบ่เต็มที่ ในการช่วยเหลืออาจสิช่วยได้บ่ได้เล็กเล็กน้อย ผมก็สิหยิบยื่นให้ดอกครับแต่ว่าบ่ออกชื่อดีกว่า พอออกชื่อปั๊บเดี๋ยวมันดราม่ามันหลาย สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวกลับมาหาแม่เดี๋ยวไปถ่ายทางนี้ก่อน นี่นะครับบ้านป้าสนน้อยพี่น้อง แยกมาอยู่ อีกต่างหาก มีทรงมีซอยมีเสาไฟฟ้า มีหยังก็ครบทุกอย่างละคอนกรีตก็มีแล้ว ใครอยู่ว่ามีคอนกรีตเนาะ ทางนี้น่าสิเป็นทางสุดแล้ว สุดจริงๆอันนี้น่าจะเป็นเถียง นี่เล้าไก่บ่นี่ เล้าไก่ครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ บ้านป้าสนน่าสิสานหวดกันหลายอยู่ครับพี่น้อง โอ้แวะแล้วครับมาแวะแล้วขออนุญาตเด้อแม่เด้อ สวัสดีครับ แม่พากันเฮ็ดหยังล่ะครับนี่
สานหัว
ร้านหัวตึงเข้า
จ้ะ
อันนี้บ่เครื่องอันจักตอกนี่
แม่นอยู่จ้ะแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ล่ะ โอ้คือไฮเทคแท้ โอ้เดี๋ยวนี้พี่น้อง <laughs> เป็นฟันเฟืองเลยนี่ จักตอก
จ้างต่อ
โอ้
หมุนเดี๋ยวละลองหมุนบ่ <laughs> หมุนบ่เป็น
มีตัวมีมีตัวอย่างให้เบิ่งบ่ครับจักออกมาจั่งใด
เพิ่นเอาโอ้ยใหม่ก็เบิดแล้วเนาะ
บ่มีใหม่บ่
เพิ่น
อันนี้มา
อ่าเพิ่น
อันนี้มาไอ้เพิ่นเบิ่งแน่นั่นนั่นนั่นใส่ละมา
สวยเหรอ
นี่ก้อนจังสิได้อันนี้
จังสิได้
เนาะผมกำลังเห็นนี่ผมรอมานี่
กำลังเห็นนี่บ่
แม่น
มาใส่ใส่นอนนี่
บุณฑริกบัวขาวครับแม่บ่าวโจรอบบ้าน
โอ้
อ้าวไผรับไปทางใดล่ะโอ้ยนั่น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 
นี่บ่บ่าวโจ
แม่
กำลังเห็นหน้า
เอาให้นี่ให้ใส่นี่นั่น
กำลังเห็นหน้าบ่
อันนั้นในตีนนั่นเออนั่นแหละ
จ้าเห็นตั้งแต่นี้
โอ้กำลังเห็น
เอานั่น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 เอา
จ้าจ้า
แม่เบิ่งใน YouTube บ่
แม่นเบิ่งใน YouTube โอ้ยกำลังเห็นติดตามอยู่เด้อ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ
นั่น
นี่เด้เพิ่นเพิ่นหมุนกันจังซี่ตัวล่ะนี่นี่นะเห็นเฮ็ดบ่
นี่บ่
ใส่บัดนี้นั่น
เป็นคือเพิ่นปานใดนั่นนั่นนั่น
โอ้
นี่มันสิออกจังซี่นะ
คือง่ายแท้น้อ
อ่าเพิ่นผู้ แฟนเพิ่นเฮ็ดให้นะ
โอ้
ก็บ่ค่อยถนัดปานใด แนวเพิ่นสิเป็นคน มันบ่ออกก็มี
หลายปานใดล่ะราคาเครื่องจั่งซี้ครับ
สามพัน
สามพันพู้น
จ้ะ
ซื้อในไสล่ะ
สั่งอยู่ใน
TikTok พวกนี้บ่
จ้าแม่นแม่นสั่งใน TikTok เพิ่นสั่ง
อ๋อ ผู้ใดอยากทุนแรงนะครับอาจจะลงทุนสูงในจักหน่อย สามพัน บาท
บ่ได้อันนี้
เนาะ
จ้ะ
เพราะบ่ได้แต่ว่าเวลาต่อออกมามันก็งามเด้พี่น้องเบิ่งนี่
งาม
ต่อออกมามันงาม โอ้ง่ายง่ายง่าย
อยู่ว่างๆเนาะ เฮ็ดไป
เชื่อบ่แต่น้อยจนใหญ่ผมจักตอกบ่เป็นเด้ผมลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว สวดไปจั่งใดก็มี <laughs> เออเดี๋ยวนี้มีเครื่องง่ายๆขึ้น
นี่ ได้ไวกว่ากันเด้ล่ะบัด
มื้อหนึ่งแม่สานได้จักใบหวดหนึ่งข้าวนี่
วันหนึ่งเขาบ่ มื้อหนึ่งอันสิบใบก็เก่งแล้วล่ะผู้
อันนี้เพิ่นเอิ้นขึ้นอันหยังก่อน
ตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้ อันหวดลาย
หวดลาย
หวดมีติวติว
ขึ้นลายไว้ว่าง่ายๆเนาะ
ติวลายนี่เห็นบ่นี่
ขึ้นลายไว้อ๋อ
นี่ จังซี่มันสิออกแบบ
ลายแบบนี้พี่น้อง
มันสิออก
ถ้าขายราคาจักบาทแหมราคาส่งราคาปลีก
ตอนนี้บ่เพิ่นซื้อสิบสี่บาท
สิบสี่บาท
หวดขาวคือแบบนั้นคือกัน สิบสองบาท
อ๋อสิบสองบาท
ช่วงนี้มันมีราคาอยู่
บ่ได้ บ่ได้มากลายกับเติมอีกสองบาทเนาะ
มีทั้งหวดแข้งนะ
อ๋อ
เฮ็ด
นี่ดีว่างๆเป็นอาชีพเสริม
จ้ะ
ให้พี่น้องเบิ่งบอโยครับพี่น้อง บอโยนี่ มีมาโดนละมั่งนี่สมัยไหนแล้วนี่บอโยแบบนี้บ้านพี่น้องยังหลงเหลือให้เบิ่งอยู่บ่ครับ สมัยผมหน่อยๆผมเคยไปโยกเล่นอยู่บอโยแบบนี้สปกบ่ฮู้ย่อมาจากอะไร มีน้ำอยู่บ่นี่ เบิ่งเบิ่งมีน้ำบ่ น่าสิบ่มีแล้วมั้ง บ่มีลอยเบิดล่ะพี่น้อง โอ้ นี่มุมนี่พี่น้อง ชนบทมาโยกบ่อน้ำบ่มีบ่แม่ บ่มีน้ำแล้ว อันนี้บ้านแม่บ่ครับ อ๋ออยู่ง่ายๆเนาะ นอนเถียง เมื่อคืนนอนหน้าห้องนอนไปตะมวนเนาะมองนี้เนาะ โอ้ แต่นี่บรรยากาศดี นี่ครับโอ้บักมี บักมีลูกใหญ่ๆเลย มันมีพันธุ์นั้นพันธุ์นี่บ่พันธุ์นั้น พันธุ์หยังเหรอ
นี่นะอันบ่มีผ้าบ่มีนั่ง
อ๋อบ่มีหนังเนาะ
จ้า
อ๋อ นี่แต่บ้านหลังนั้นพี่น้องที่ผมไปถ่ายน้องเพิ่นมาน้องเพิ่นบ่ค่อย เอิ้นน้องเพิ่นพิการเนาะ
จ้าลูกเพิ่น
อ๋อ
แม่เพิ่นไป อันนั้นน่าจะไปเฮ็ดงาน
ครับผม
ไปรับจ้าง
มาเลาะบ้านนี้ก็เบิ่งหยังหลายอย่างหลายแนวนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับ บ้านน้องเพิ่น วิถีชนบทอีสานเบิ่งหัวเด้อล่ะเล่าเข้า เล่าเข้าแบบเก่าๆยังมีให้เห็นอยู่ แสดงว่า ชุมชนนี่น่าสิตั้งมามาดนแล้วนี่ดนมาไดล่ะแม่อัน บ้านพระสนหน่อยตั้งมาดนปานใดล่ะ
ตั้งบ้านได้
สาสามสิบปีแล้วบ่ อ๋อแต่เดิมแต่เดิมนี่คือเป็นไร่เป็นสวนเนาะ อ๋อ เป็นไร่เป็นสวน พากันมาอยู่เนาะ
มีบางอยู่ก็มาอยู่
อ๋อบะม่วง บะม่วงเต็มต้นละ <laughs> ขอบคุณครับแม่อยู่ดีมีแห้งเด้อครับ ครับ ผ่านมาครับไม่เห็น แปลงผัก แม่เพิ่นกับกำลังรดน้ำอยู่พุ่น ผักงามกันนะพี่น้องผักสลัด โอ้พี่น้อง งามบ่นี่ ผักสลัด ผักสลัดผักกาดกวางตุ้งผักคะน้า หอมต้นหอม ผักหลายอย่างผักหมก็มี ผักหมหรือผักขมผักกาดจ่อน โอ้นผักกาดจ่อนใบใหญ่ขนาดทั้งหมด ป๊าดที่ดูพี่น้อง สุดยอดเลยสุดยอดเลย นี่ผมมักผักสลัดนี่นะคืองามแต่ มันห่มน้ำแถวนี้มันเป็น คอกงัวเนาะคอกงัวน่ะชื่อคอกงัวเก่าครับ เวลาปลูกอย่างมันก็สิงามแบบนี้ล่ะ มีความสวยงาม รถผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งเถียงทางพุ่นครับพี่น้อง เถียงน่ะคลาสสิกดี มาเถียงหลังนี่ล่ะ โอ้พี่น้องงาม บรรยากาศร่มรื่น หาชมได้ยากเนาะเถียงแบบนี้เนาะ เขาเจ้าพากันนั่งอยู่เต็มตกกด ห่มใหม่ <laughs> หมากัดบ่ครับนี่ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ขออนุญาต ถ่ายทำเถียงนี่เด้อครับ
โอ้จ้าจ้า
กัดที่บ่แม่นี่
บอบกัด
บ่กัดเนาะ โอ้อากาศร่มรื่นดีเถียงนี่ผมขับรถไปมาไปมาหลายเทื่อหลัง มันได้บรรยากาศดีเนาะ คลาสสิกคลาสสิก โอ้เวลาเฮ็ดหยังแม่งหยังแล้วนั่นตุ๊กตาบ่
หอย
โอ
ตา
้ พากันอยู่นี่เลยบ่ครับนี่ นอนนี่กินนี่อยู่นี่เลย โอ้นี่พี่น้อง เบิดอำเภอบุญรีมีมีหลังนี่ล่ะคลาสสิกกโม เถียง ทางพุ่นเดี๋ยวผมมาจะทางพุ่นครับ
เอาไปเถอะเลยเขา
เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวรอบๆด้วยครับ
จ้าจ้า
เลี้ยงไก่น้ำ หวดกระสานบ่ครับเมื่อวานกระสานหวดน้ำเนาะ
ว่างกับร้านหัว
โอ้ นี่พี่น้องห้องน้ำห้องท่า แบบง่ายแบบเปิดประทุนเลยพี่น้อง <laughs> เข้าห้องน้ำเปิดประทุนกลางคืนนี่เห็นดาวเบิดเลยนี่ ฮะ สวนครัวเข้าเจ้ากับพากันปลูกเอง นี่อู้พี่น้องผักแก้ว ผักสลัดผักขม นี่น่าสิต้นหมากบกแม่นบ่ อู้ได้บรรยากาศสุดเลยผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนน่าสิชอบเถียงนี่ครับ หน้าฝนมากอะ งามงามทิวทัศน์สวยงาม นี่ละต้นนี่นะผมว่า อายุน่าสิโดนเติบและ แล้วก็สิมีราคาแน่นอนต้นอันนี้ต้นนี้ยังนี่ ต้นหมากบกบ่นี่ มีบ่แม่นบ่มันหล่นอยู่บ่หมากบกถ้ามันมีหน่วยมันก็สิหล่นลงนี่ แต่ผมเชื่อว่ามันมีราคาแน่นอนใหม่นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่งเก็ดมันทีล่ะ พูด ให้เขาเจ้าเนี่ยโซนนี่นี่ มีแต่ไม้งามๆ นี่ก็ไม้พุ่มไม้ประดับดิพุ่นก็แม่น ต้นพุ่นนะพี่น้อง นี่ก็เป็นสระ สระเอาไว้ ขังน้ำไว้ให้งัวให้ควายกินทั้งพุ่นสระอยู่ข้างล่าง แต่จะให้ดูตรงนี้ก็คือ นี่แหละมุมนี้ สวยงามอลังการครับ พระเจ้าก็เอาลวดเอาลวดเนาะคล้ายๆลวดไฟฟ้าแต่น่าสิบ่ปล่อยไฟฟ้า ล้อมไว้ ให้งัวให้งัวมันอยู่บริเวณนี้ มันก็ขี้อยู่แถวนี้ละงัวนี่เวลาหน้าฝนมา ปลูกข้าวปลูกหยังมันก็ปุ๋ยธรรมศาสตร์เลยครับบ่ต้อง บ่ต้องซื้อปุ๋ยนะ ปุ๋ยธรรมศาสตร์ปลูกหยังก็งาม โอ้สุดยอดคลาสสิกขนาดพี่น้อง พี่น้องมากบ่เถียง ผมสิถ่ายรูปไปก่อนนะ มันได้บรรยากาศที่สุดเลย ขออนุญาตถ่ายรูปกันเด้อพี่น้อง ต้นหมากบกไหมแม่นบ่ อันนี้ต้นมาอย่างนี้ นี่กินนี่อยู่นี่ แบบนี้เลยครับจานดาวเทียมมีไฟเรียบร้อยครบเบิด ต้นนี้ต้นหยังละแม่ต้นมาบกแม่นบ่
แม่นจ้ะต้นมะกรูด
โอ้รักษาไว้ให้ดีเดี๋ยวมีราคาขนาดนี้นี่ ผู้มาซื้อ <laughs> อ่า มีคนมาซื้อ อีน้อยเขามาเห็นเนี่ยโอ้ผมว่าหลักแสน หลักแสนแน่นอน ราคานี่ผมบอกไว้เลยว่าว่า ผมเลาะมาบุญทลิเบิร์ดนี่เห็นเขาเจ้าผ้ากันขายกันนะ แต่ว่าถ้าเก็บไว้ก็ดี
ใส่ละจ้ะมานี่
ขุดเอาไปประดับอันบ้านนี่นะ มันหายากเลยต้นแบบนี้
ใหม่ห้าอย่างเลยครับ
นอ ไม่บก ราคาแบบ ถ้าขุดเอาไปแล้วตัดกิ่งตัดหยางออกนี่โอ้หลายแสน
พาคนขับมาสืบ
หลายแสนเลยแหละ
ไป
พี่น้องเบิ้งเดี๋ยวผู้ใดมีเด้ออยู่น้ำไห้น้ำหน้าเด้อ <laughs> รักษาไว้ให้ดี มันมีราคา
ยังเด้อ
เป็นยังละแม่เงาง่วงนอนบ่ โอ้ โอ้ นี่ เขาเจ้ามีใหม่งามงามหลาย
คุณข้างกระต่าย
ทางไหนนอนจ้ะนี่มา
บ่าวโจล้อบ้านครับแม่ บุญทลิบัวขาวแอดมินบุญทลิบัวขาว อันนี้ยังบ่หอยบ่
หอย
บ่หอยพี่น้องขออนุญาตเบิ่งเด้อ
บักหอยขัว
หอยน้ำหนีน้ำหน้านี่เลยบ่
แม่นบักหอยโทษ
โอ้นี่
หอยน้ำหน้าโทษ
ต้นนี้ก็งามครับพี่น้อง โอ้พอแต่ไม่ต้นต้นไม้งามๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปเบิ่งซอยนี่ก่อนนะ โอ้ทางขึ้นยาก บ้านหลังนี้คลาสสิกทางพูดก็มีบ้านหลังนึงเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งกันพี่น้อง ป่าสนซอยหกอันนี้เป็นซอย ทางดินแดง ไปเบิ่งก่อนนะ แบบนี้ละรักษาไว้ให้ดีครับ พี่น้องถ้าเบิ่งคลิปประเทศลาวด้วยครับเดี๋ยวผมสิลงไปบ้านเหียง ผ่านหน่อยพึ่งบ้านโนนแดงอีกรอบหนึ่ง ไปถ่ายบรรยากาศวิถีเก่าๆให้พี่น้องเบิ่งครับ เพราะว่าผมเห็นคนกดไลค์ ยอดวิว หลายนะพี่น้องน่าสิมา เข้าไปทางนี้ทางยากแล้วครับพี่น้องผมคิดว่าน่าสิ มาฮอดแค่จุดนี้ เพราะหมามันเห่าแล้ว เดี๋ยวมันสิเมียนเอาเห่า ขอโทษเด้อที่มารบกวนเด้อ นี่โอ้พี่น้อง บรรยากาศเก่าๆ โซนนี้ต้นไม้หลายผู้ใดมีต้นบักบก อยู่น้ำไร่อยู่น้ำนา เก็บรักษาไว้ให้ดีครับ นี่ต้นยังพุ่มใหญ่ขนาดเลย อันนี้ก็เป็นทั้งบ้านทั้งเถียงอยู่นำกันเลย มาเบิ่งบรรยากาศมุมกว้างๆกันครับ ปากทางเข้าหมู่บ้านเลย แปลงผักที่ผมมารีวิวบางหัน มันได้บรรยากาศสุดๆเลย ตรงไปครับไปบ้านป่าสน ถ้าเลี้ยวขวาไปทางพุ่นกับไปบ้านโนนหุง โอ้พี่น้อง นี่ป้ายบ้านโนนหุงแล้วกับบุณฑริกป้ายเก่าขนาดสมัยไหนเลยนะป้ายนี่ ป้ายสีเหลืองแบบนี้ด้นเลยได้ พุ่นพี่น้องกกหัวหัวบกอีกต้นหนึ่ง ดอกสีเหลืองนี่มันจะบานหน้านี่แหล้วครับงามงามสีเหลือง บรรยากาศมุมกว้างเนาะงามอยู่ เป็นชุมชนเล็กๆครับเอิ้นบ้านป่าสนหน่อย ขึ้นอยู่กับบ้านป่าสนในแบ่งมาเป็นขุมหนึ่ง เดี๋ยวแวะ หายิงกันหลานเย็นๆจังหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับเลี้ยวขวาไปบ้านโนนหุง เอาตรงไปบ้านป่าสน <laughs> แวะร้านค้าจะหน่อย อันนี้ขายยังไงเป็นร้านค้าบ่
ใช่ล่ะ
นี่ ขายหมูขายอย่างนี้บ่
บ่ขายเนื้อเพิ่น
โอ้ขายหมูขายเนื้อ เบิ่งมุมนี้ก็งามครับพี่น้องบ้านประสนหน่อย เอิ้นบ้านประสนหน่อยเนาะแม่นบ่
จ้าจะได้อยู่ดี
จ้าบ้านน้อย
บ้านน้อย โรงเรียนนนหุงไปทางนี้ แต่กี้นี่เป็นห้างแดงบ่แม่ สมัยแต่กี้
จ้าจ้าตั้งตั้งเองเลย
โอ้ทางลูกลัง
ถ้าเรื่องที่ดินอะไรขึ้นที่ก็ทับแล้ว
เออ
โอ้